สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้กิตติมา สาวบ้านดอนพามาเลาะท้องทุ่งนาค่ะ มาเลาะทงค่ะ นี่โควิด มาเลาะทงนาค่ะ มาตากแดดให้โควิดมันไปไกลๆให้มันไปไกลๆนี่เพิ่นเอาควายมาเลี้ยงทง พากันมาชุมนุมหลายหลายเพิ่นก็มาชุมนุมกัน ควายหลายคอกหลายเจ้าล่ะเพิ่นมารวมกัน ชุมนุมที่นี่ ที่ทุ่งนา ท่านมันอวยพุ่นแล้วทางนั้น กินกลับไปกลับมา มาลงน้ำแล้วก็ไป กลับไปแล้วก็กลับมา กระท่อมนา กระท่อมนา กระท่อมปลายนา เพิ่นพากันเอาเปมาแขวนนอนถ่าควาย เพื่อควายสิขึ้นเมื่อนี่กันได้ตื่นหนึ่งหนแล้วนอน โอ้ทางนี้มาละ โอ้ลมขนาดเลย ลมมันเย็นน่ะ ก็ลมมันเย็น ลมมันเย็น ทั้งกินหญ้าทั้งแช่น้ำเลยค่ะขนาดเลย บรรยากาศ ท้องทุ่ง ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำขนาด ขนาดฝนยังบ่ตกแค่นี้เสริมฝนตกนี่หญ้าโป่งนี่โอ้ย เบิ่งลงไปบัดนี้ควายกินหญ้าอ้วน โอ้หมูนะหมูนั้นหลายนะหมู หมูนั้นดำปึ๊กเลยเยอะแยะ ไกลๆพุ่นละ เกยๆพุ่นละ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบทุ่งก่อน ลมพัดเย็นเย็น นี่บรรยากาศ ควายลงกินหญ้า กินน้ำ สิบ่ให้มันอ้วนเลย ค่ะขนาด ลุยน้ำ ท่วมๆเลย คือพากันย่างแต่บัดนี้เอ้ามาหยังบัดนี้ มาหยังบัดนี้ อ้าวอ้าวมาเข้าโฮมเข้าโฮมมาเข้าโฮมมาเข้าโฮม มาเข้าโฮมเด้อ มาเซาต้นไม้เด้อเซาโฮมต้นไม้เด้อ อ้าวอ้าวอ้าวมามามา กินน้ำบ่ มากันย่างเลยดิ มากันย่างละ มากันเลาะละ ฟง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 กระบอก เคาะ มากะโหลกเคาะไป บรรยากาศสมัยอันเก่าๆยังน้อยเนาะ ฝนตก ฝนตกลิน ฝนตกลินกับไถไถนา พอไถนา ฝนเวลาไถนาแดดนี่มันสิเมื่อยพุ่นนะถ้าไถนาฝนตกลินนี่มันจะบ่เมื่อยควายก็บ่เมื่อยคนก็บ่เมื่อยพุ่นนะ ปงปงมาก็ตัวนั้นก็ลงเสียงดังขนาดเลย ตัวนี้ก็ลงเสียงดังขนาด ปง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  ขี้ดื้อบ่ใส่มันก็ลงดังก็โม่นี่ เวลาไปใส่ได้ยินเสียงอันก็ลงก้อนหมู่เลย ไปไกลเลย นะปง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  ดังขนาดเลย พักกันลงน้ำบ่ไปใส่ไว้นี่ เริ่มอวยทางเมือละ เริ่มอวยหน้าเข้าบ้านละ โอ้ตอนนี้ฮ้อนหลายแม่น้ำเลยตอนนี้ ดูดิ แม่น้ำเลยตอนนี้ ฮ้อนขนาด ปอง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  โอ้โหโหโห <laughs> คือแมบแท้ ซักกระเดือกละอลังอันนั้นละ คือแม่น้ำตื้นได้สิ แม่น้ำก็เลย เสียงดังหนาเคาะตัวนะป้องป้องป้องมา อันนี้ถ้าบรรยากาศนะคะบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะ เพราะว่ายังบ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะ แต่เพิ่นช่วงนี้เพิ่นหาอันนั้นดอก ช่วงที่ลงนาเพิ่นละเพิ่นจะขาย แต่ละคนก็ดี หามันกินหญ้าอ่อนๆอ้วนๆก่อนนะ จังขายเพิ่น ช่วงนี้ก็เลี้ยงไปก่อนนะ อ่าลงละ ตอนนี้ก็ลงละ อ่าอ่าอ่า อ่าแมบละแมบละแมบละโอ้ตัวนี้ลุกเลย ตัวน้อยนี่ลุกเลย แม่ แม่ ว้าวว้าว ควายน้อย โอ้ห้องหาแม่แล้วคุณ คลิปนี้ก็ให้ชมพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า